สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoubleGum Channel กันด้วยนะคะ เย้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  ก็ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาจนถึง mission ที่สี่ของอีเวนต์ ครบรอบ เก้า ปี LINE PLAY การเดินทางข้ามมิติครั้งที่ เก้า นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ mission ที่สี่แล้วค่ะ ซึ่ง mission ที่สี่นะคะจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกายนจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ลองเรียกเพื่อนๆไปเดินทางข้ามมิติด้วยกันไหม ส่งของขวัญให้เพื่อนหนึ่งครั้งดูสิ ก็ของขวัญที่ต้องส่งนะคะก็คือชุดอันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะพาไปดูนะว่าชุดตรงนี้ ดูไอ้ส่งกันที่ไหนนะคะ นี่ให้มาที่ร้านค้านะคะ แล้วก็กดไปที่ของขวัญค่ะอยู่แถวสองอันที่สามนะ ที่เป็นกล่องของขวัญสีม่วงๆเนี่ยค่ะ ให้ดูแถวที่สองชิ้นที่สองนะคะ จะเป็นชุดนี้นะ ส่งได้เพียงชุดนี้ชุดเดียวนะ นี่ก็คือชมหน้าผู้โชคดีจากกิจกรรมแจก gift cash นะคะ ยินดีกับน้องคาเรนด้วยนะคะ วิธีส่งนะคะ
ง่ายๆนะคะ ก็เพียงแค่กดไปที่อวตารของเพื่อนนะคะ แล้วก็กดมาที่ของขวัญ แล้วก็เลื่อนมาไปที่ gift shop
แล้วก็เลือกเป็นชุดอันนี้นะคะ ชุดอันนี้เท่านั้นนะคะทุกคน ขอเตือนไว้ก่อนนะ ต้องเป็นชุดอันนี้เท่านั้นนะคะ นี่ส่ง ยินดีด้วยนะคะ ยินดีกับน้องคาเรนด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเรียบร้อยนะคะกับ mission ที่สี่นะคะ มารับเลย อันนี้ค่ะ จะได้เป็นน้องคาทานะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ วันนี้คือพูดรัวมากเลยเนาะก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ขอบคุณค่ะ